สโมสรโรตารี่แห่งแรก เกิดจากวิสัยทัศน์ของมิสเตอร์พอล พี แฮร์ริส เมื่อปีคริสต์ศักราช 1905 ณ เมืองชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้ขยายมายังประเทศไทย โดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ทรงรับเป็นองค์สถาปนา ก่อตั้งสโมสรโรตารี่กรุงเทพขึ้นเป็นสโมสรแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2473 สโมสรโรตารี่ปทุมวัน ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2526 โดยนายกก่อตั้งประจักษ์เอกบัณฑิต มีอดีตผู้ว่าการภาคทันตแพทย์ฤทธิ์บุษยอังกูล เป็นผู้แทนพิเศษผู้ว่าการภาค และสโมสรโรตารี่ธนบุรี เป็นสโมสรพี่เลี้ยง ในปีบริหารของผู้ว่าการภาคนายแพทย์กิจชัยยิ่งเสรี ด้วยการสนับสนุนของอดีตประธานโรตารี่สากล พิชัยรัตนกุล ซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี อดีตผู้ว่าการภาค และประธานคณะกรรมการขยายสโมสรโรตารี่ในประเทศไทย สโมสรได้รับสารตาตั้งจากโรตารี่สากล เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2526 จัดประชุมทุกวันอังคารเวลาเที่ยงครึ่ง ณ โรงแรมเอราวัณ ซึ่งต่อมาเมื่อโรงแรมเอราวัณปิดปรับปรุง จึงย้ายสถานที่จัดประชุมไปยังโรงแรมมนเทียน ถนนสุรวงศ์จนถึงปัจจุบัน นับแต่วันก่อตั้ง สมาชิกรวมทั้งโรตารี่แอนและครอบครัวได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างเข้มแข็งอยู่เสมอ สร้างความอบอุ่นในครอบครัวปทุมวันจนเป็นที่กล่าวขาน ที่สำคัญยังได้ทำหน้าที่พี่เลี้ยงอุปถัมภ์การก่อตั้งสโมสรทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ทั้งยังได้เซ็นสัญญาคู่มิตรกับสโมสรในประเทศหลายแห่ง และเป็นคู่มิตรกับสโมสรในประเทศญี่ปุ่น ไต้หวัน และสิงคโปร์อีกด้วย นอกจากนี้ สโมสรยังได้ร่วมก่อตั้งสโมสรโรตาแรกแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ทั้งยังได้ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับเยาวชนอยู่เสมอ อาทิ การอบรมเยาวชนไรร่า จัดส่งนักเรียนทุนแลกเปลี่ยนไปศึกษาในต่างประเทศ จัดประกวดรำวงมาตรฐานและกิจกรรมอื่นๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สโมสรได้สร้างผลงานไว้มากมาย โดยดำเนินโครงการเอง หรือร่วมกับสโมสรทั้งในและต่างประเทศ มอบโครงการผ่านทุนสมทบของโรตารี่สากล ผลงานที่สำคัญในด้านต่างๆ ได้แก่ สอนการปั้นโอ่งให้ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารเพื่อกักเก็บน้ำ สอนและมอบอุปกรณ์ตัดผมให้เด็กนักเรียนในเขตปทุมวัน พร้อมมอบทุนการประกอบอาชีพดีเด่น มอบจักรยานกว่าพันคันให้แก่นักเรียนในต่างจังหวัด มอบเครื่องกรองน้ำผ่านโครงการทุนสมทบร่วมกับสโมสรอื่นๆ โดยมอบให้แก่โรงเรียนและชุมชนต่างๆ ร่วมจัดงานเดินวิ่งการกุศลเพื่อขจัดโปลิโอ และหยอดวัคซีนป้องกันโปลิโอในเขตปทุมวัน มอบรถดับเพลิงใช้แล้วคุณภาพดีจากภาค 2820 ประเทศญี่ปุ่น ให้แก่องค์กรหลายแห่งทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด มอบเงินบริจาคพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้มูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็ก โรงพยาบาลราชวิถี มอบอุปกรณ์เครื่องใช้จำเป็นให้โครงการฟื้นฟูบ้านพักฉุกเฉินเด็กและสตรีดอนเมือง มอบโครงการน้ำประปาภูเขา ห้องสมุด ห้องอาหาร ปรับปรุงห้องเรียนให้แก่ชาวเขาเผ่าลาหู อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ มอบหนังสือในโครงการ Love Reading Love Rotary ให้แก่ 34 สโมสร เพื่อมอบต่อไปยัง 85 โรงเรียนในชนบท มอบเงินบริจาคและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ต่างๆ และโครงการอื่นๆอีกมากมาย ในด้านการสนับสนุนมูลนิธิโรตารี่ สโมสรโรตารี่ปทุมวัน เป็นสโมสรแรกในประเทศไทย ที่มีสมาชิกบริจาคเข้ากองทุนประจำปี Paul Harris Fellow ครบ 100% โดยมียอดบริจาครวมถึงปีพุทธศักราช 2555 มากกว่า 500,000 เหรียญสหรัฐ หรือมากกว่า 15 ล้านบาท และที่น่าภาคภูมิใจยิ่งคือ สมาชิกของสโมสรได้รับเกียรติสูงสุดให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการภาค 3350 โดยอดีตผู้ว่าการภาค อวยชัยวีรวรรณ ดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช 2541 ถึง 2542 และอดีตผู้ว่าการภาคสมศักดิ์ดุรงพันธ์ ดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช 2545 ถึง 2546 และที่กำลังจะขึ้นรับตำแหน่งในปีพุทธศักราช 2558 ถึง 2559 คือผู้ว่าการภาครับเลือก ชัยวัย ภูลลาภมงคล ตลอดระยะเวลากว่า 29 ปีที่ผ่านมา สโมสรได้มุ่งมั่นบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางบริการเหนือตน Service Above Self เราพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ปีที่ 30 และจะร่วมสืบสานอุดมการณ์โรตารี่จากรุ่นสู่รุ่น ให้ประจักษ์ด้วยความภาคภูมิใจ บัวดอกนี้จะเบ่งบานอย่างสมศักดิ์ศรีเพื่อเป็นพลังและเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ในท้องที่เขตปทุมวัน ตราบนานเท่านาน